เพื่อ ร่วมเคารพ
โอ้โห
ปรีชาสามารถ
สนามสวยงามไหม
God Save the King
มีส่วนเว้าส่วนโค้งเห็นไหม
ให้แก่ สมเด็จพระเจ้าชาลที่ 3 นะครับ ที่วันนี้เพิ่งได้มีพิธีการพระราชพิธี
วันนี้แต่งงานนะ
บรมราชาภิเษก
ฟ้าชายไปร่วมงานค่ะปะเนี่ย เอาให้เด่นลง ไอ้เนี่ยมีคนซื้อต่อแล้วผลิตตกชั้นนะ
แบมฟอร์ดไง
ไม่ใช่ มันชื่ออะไร ตัวเดียวเลย
เดี๋ยวมันจ่ายค่าตัวไม่ไหวหรอก
อยู่กลางค่อนข้างหลังอะ
กองกลางตัวรับไง นั่นน่ะซูมทำไมกิริตเนี่ย
อื
ซูมทำไม
ครับช่วงแรก
ม
เนี่ยโรดี้
คือ God Save the
เนี่ย
โหดโหดกูอยู่นะ
King นะครับ ก็เป็นการเฉลิมฉลองกันครับที่อังกฤษ เกมที่อีกครับจะเริ่มแล้วนะครับ แอนดี้เบลลี่ครับเป็นผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับ
เอริฮัตแอร์เวย์
ผู้ตัดสิน VAR เป็นไซมอนคูเปอร์
ยังคงหน้าตาตึงเครียดครับสำหรับเป๊ป กัวร์ดิโอล่าแต่คนนี้สบายๆครับการ comeback ไม่รู้ว่าเกมแรกของเขาเป็นยังไงบ้างครับแล้วเจอ งานยากครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องคุกเข่าแล้วนี่หว่า
ต้องบอกว่า 4เกมที่เหลือนี่งานยากทั้งนั้นนะครับลีด
แล้วก็เปิดเนี่ยทำไมทุกทีมต้องเริ่มกันอย่างนี้วะ
ครับ ลีดเคลียร์เกมกันครับ ในชุดสีดำ มาครับ ขึ้นมาอาเก้ เลยกลับมาครับ
เปิด
โฮเบอร์คืนกลับไปตั้งกันที่ทางด้านโลเบส
นะเดอะบอยมาช่วยกลาง กับอะไรนะ เอาเลสนะเอาเลสกูได้ลงหลายนัดแล้วเว้ย
เรเนส
แต่ เอามากันเหรอ
กูดูกันครับ มาที่อาคันจิ
มิดฟิลด์ตัวบุก
เนี่ยไอ้ลูอิสเนี่ย
ขึ้นมาครับริกี้วิสตอนนี้
มาจากไหนเนี่ยไอ้หัวฟูเนี่ย
เด็กใหม่
ได้รับการลงสนามเป็นตัวจริงอีกครั้งครับมาเลส
เล่นดี แล้วก่อนจะ
ไม่ค่อยเห็น
แทน
อาคันจิ
ไม่ค่อยเห็นลง
คาเซโร กูกลัวหลังนี่แน่ไอ้ห่าดีอาร์ตไม่อยู่อ่ะ
พลิกมาครับทาง
หลังสามคน
กุลกันหยอดมาลูกนี้ยังมงกลับไปไม่ได้
นั่นน่ะ ไม่ใช่เดอะบอยนะ
ไปที่โฟเดน
การ
ยองโต้เข้ามาบีบไว้ก่อนครับ ไปทุ่มครับในทางเก้จะทุ่ม ย้อนกลับมา
ตอนนี้ครับซิตี้กำลังพับสนามบุกลีด
โรเลสจ่ายทะลุมาพักอกให้แล้วจังหวะยิงเลยครับโอ้ไม่ตรง
ข้ามมาครับโฟเดนพักอกให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์บอกทักทายด้วยวันเลสาย
เรื่องฮาลัน
ข้ามโก
เล่นลูกยากเลยครับในช่วงที่แผงหลังของลีดส์นี่ ถอยไปประคองไปหมดนะครับไปเปิดพื้นที่ให้ฮาลันได้
ทำเป็นคุยยิง 35 ประตูดูยิงอย่างนี้
อื
ลองยิงทักทายตั้งแต่ช่วง 2 นาทีแรก
มึงยิงได้ปะล่ะ
ซาร่ากูได้ตั้ง40ประตู
วันนี้เลือกโฟเดนก่อน
40 พ่วง
อันนั้นรวมทุกรายการ
นะครับก่อนทางด้านเป๊ป กัวร์ดิโอล่า นักเตะ
นี่
ก็ถือว่ากลับ
แน่แน่แน่
ตัวหลัง
เป็นตัวที่
วอลเกอร์
ตัวเก่าอยู่ข้างหลังเลยวอลเกอร์กิลลิต
ใช่เพราะว่าทรัพยากรที่ได้เท้ามาก
อาเก้กลับมานัดที่แล้วแล้ววันนี้เดบรอยเท่ากับว่าคือตัวใหม่สมบูรณ์ 100% นะครับพร้อมใช้งาน
สโตน โลดี้ดิอาร์ตโอ้โห ตัวแรงอยู่
พักตะครึ่งทีมเลยชิบหาย
แน่นอน แน่นอนแล้วก็ทำให้เป๊ป กัวร์ดิโอล่าเองก็
ไม่พักโกไปคนละนะ
มีอิสระในการหมุนเวียนผู้เล่นได้นะครับแล้วก็ในวันอังคารหน้าพวกเขาจะเล่นแชมเปี้ยนลีกรอบรองนัดแรกกับมาดริดแล้วด้วย
ขึ้นมาครับกุดูกัน กลับมาครับ เลโก้ลูอิส
เหมือนจะ เล่นผิด
บอลขึ้นมาเองครับคืนกลับมาอาคาดี้
มันต้องฟันตัวซ้ายสิวะ
เดอะบอยเล่นยากแล้วแม่งประกบเยอะ ฉีกมาทางนี้แหละ
วางไปครับให้ทางด้าน
ส่งให้นู่นดิเด่นนะเออ
กุดูกันทะลุไป ที่โฟเดน
เด้นกระชากหน่อย
โฟเดนเปิดหักเข้ามาครับไก
อุ้
เล่นบอก
ยังดักไว้ได้ครับ
ย
เด่นหนาวะ
แต่แมคเคนดี้ข้างหน้านี่แบมฟอร์ดอยู่คนเดียวเลยครับลีด เอาช้าไม่ได้
โอ้
ช้าช้า
ครับ
ยฟาวดิ
นี่เก็บเลย
หนักแน่นครับ
หนักแน่นก็ให้รู้ว่าอย่าเก็บบอลไม่นานครับพร้อมปะทะ
ไม่เกิน5 นาทีโดน
ครับฟรีคิกของซิตี้ครับบอลอยู่ที่เดบรอย
โดน ดูเชิงแล้วโดน ไม่ถึง5 นาทีอะ
สั้นๆกันครับกุดูกันมาที่เดบรอยเดบรอยเปิดเข้ามาครับประกบคุยก่อนครับ แล้วก็เคลียร์ทิ้งไปอีกทีครับทางไนซัน
ใช่เอาข้างมาก่อน เพื่อความสบายใจ
เคาะสั้นเพื่อเพิ่มระยะในการครอสบอลให้เข้าไปใกล้หน่อยนะครับ
เดบรอยกระดกเข้าไปข้างในครับโฟเดนไม่ถึงติดเอลิง คอนโต เบิร์นขึ้นมาลูกนี้แมคเคนนี่เกี่ยวแต่ว่าเล่นต่อไม่ได้ครับโดนปัดไว้
ลงไปที่ตัวขวา
ลาปอต
เก็บเป็นตัว
เออไอ้ป๊อกมาเล่นมาผ่าไม่ย้ายแล้วฮะ มันก็เล่นดีนะไอ้ป๊อก
กลับมาที่ลุยส์
เป๊ปชอบใช้ตัวซ้ำ
ริยาดมาเลสครับเข้าไปข้างในกูโดกัน เลวิสจังหวะจะแหวกครับลูกนี้เอาเดบรอยแตะแล้วยาวไปหน่อยครับ
ๆ ยาวนิด
หัวทิ้งมาก่อนครับคริสเซน แต่ก็เอาบอลกลับมาได้เร็วมากครับซิตี้มาอีกครั้งหนึ่งมาเลส
เหลืออีก 1 นาที
แทงเข้ามาครับไม่ผ่านครับติด
ไอ้เล็ก
ฟิปเปียฟิโป แบมฟอร์ดเก็บบอลไม่ได้ครับ
แทงอะไร
มาเลยบอกกูไม่ใช่ตัวแทงกูตัวเยง
มาทางด้านกุลกันไปเอง กุลกันให้มาเดบรอยเดบรอยเปิดเข้ามาแล้วจังหวะนี้
เอาละครับติตี้โหมบุก
แหม
ไม่ถึง
แลนเอ้ยเกือบแล้วไอ้แลน
เขาบอกแล้วเขาจะไม่ให้ลูกถึงฮาแลนด์
แม่งมาไงวะน่ะ
นี่เพิ่งจะเป็นการเล่นพรีเมียร์ลีกนัดแรกให้กับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเพิ่งย้ายกลับมาจากสเปนอีกรอบหนึ่งเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับกลับไปเล่นกับเรอัลเบติสอยู่พักหนึ่ง
เปิดขึ้นมาครับโรเลส จูเนียร์ฟิโป ไฮเซนแตะลูกนี้ อาคาดี้ต้องคืนกลับไปครับ ไปตั้งกันใหม่ด้านหลังครับที่เอดิสัน่
ใช
ขึ้นมาครับ ทางด้าน มีทางเก้ ลาปอร์ตให้ลุยส์ ต่อขึ้นมาครับเอลไคกุลกัน เดบรอย
ไหนดูสิ โอเค
ลุยส์
เป๊ปมันเล่นแปลกๆอะเอ
กลับมาใหม่ครับ
บอกแล้ว
าฮูเลียนเอาเลสมาเป็นนี่
เอาแค่จัดอันนี้ก็แปลกอันนี้
อาคาดี้ครับขึ้นมา
โอ้
เอาเลย5 นาทีไปแล้ว
ทะลุมาครับลูเรสไปที่ลุยส์
เหมือนหน้าสี่เอ้ยลูอิสว่าง
พาบอลขึ้นมาจ่ายทะลุยัดเข้ามาครับ
อันนั้นแน่
ลอนโต้เตะที่มาก่อนครับ
ไอ้การเก็บหมดเลยวะวันเนี้ย
การเป็นตัวรับแทนแล้วตอนเนี้ย
แม่ง
ยังเก็บบอล
เออ
แคโรดี้ตอนเนี้ย
ไม่ได้ครับลอนโต้ เกมลุกของลีดแบบนี้ต้อง รอจังหวะแบมฟอร์ดเก็บบอลได้ครับ
แม่งเก็บบอลหมดเลยอะ
เขาบอกใจเย็น
จะมีจังหวะโต้บ้าง
ใจต้องเย็น
ทำได้นี่ลำบาก
มึง
ด้วย
เหมือนกันครับดูกัน
อย่าเล่นดีดีเดี๋ยวเสียดาย
เปิดยัดเข้ามาโฟเดนแล้วจังหวะทุบเคลียร์ทิ้งไว้
อุ้ย
เฮ้ย
ก่อนครับโวเบอร์โอ้บอลก็
อย่า
แม่
เกือบถึงตีน
ว่าสกัดยากเหมือนกันครับจังหวะแบบนี้
ยากนะบอกยากไอ้น้อง
ยังหนาแน่นอยู่นะครับพื้นที่หน้าปากประตูของลีดส์ครับเวลาเล่นเกมรับในขั้นต่ำก็จะ
ยากนะไอ้น้อง
อ้าว
มี กองหลังอย่างน้อย 3 คนครับยืนหน้าปากประตู
เดอะบอยอยู่นู่นนะ เดอะบอยอยู่นู่นนะมาเลสเปิดแน่นอน นั่นไง
จะเปิดขึ้นมาครับเดียมาเลส
แล้วก็เลยลูกสั้น
ไม่สั้นหรอกยาวแต่ถ้าบอลไหลไปทางเดอะบอยอะ
ปั่นเข้ามาลูกนี้โขกข้ามคานไปเลยครับกันที่
แมนซิตี้ก็เป็นฝ่ายที่ชนะลีดส์ได้เด็ดขาดต่อเนื่องมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วครับมาจนถึงฤดูกาลนี้นี่ก็ซิตี้ชนะลีดส์มา3นัดรวดในเกมลีกนะครับ ฤดูกาลนี้ไปเยือนที่เอลแลนด์โรดก็บุกชนะได้3-1ตอนนั้น
โอ้โห
ฮาลันด์ยิง2ประตูครับยิงทีมบ้านเกิด กับบ๊อบบี้คีนนี่ก็ความจริงแล้วทั้งสองคนในทำงานกันโดยตรงเล็กน้อยมากๆนะครับมีช่วงเวลาที่ไป
ลาก่อนดราก้อน พ่น
ช่วยทำงานในมูลนิธิเกี่ยวกับฟุตบอลช่วงสั้นๆครับไม่กี่ครั้งครับแต่เขาบอกว่า
และตายไปซะ อันนี้ต้องเก็บบอร์ดให้ได้เลยเทิร์นนี้
มีความชอบความเป็นตัวตนของร็อบบี้คีนมากๆแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือร็อบบี้คีน มีช่วงเวลาที่เคยค้าแข้งอยู่กับลีดส์ด้วยนะครับก็เน้นออกมากระตุ้นเรื่องหัวจิตหัวใจนักเตะชุดนี้นะครับ
ครับข้างในกุลกันยัง หาช่องกันอยู่ครับซิตี้ลุยส์ ช้าไม่ได้นะฟอร์ชอดักเลยแต่แตะอ้อมไม่ได้กันครับ แต่เปิดยาวขึ้นมาครับเป็นตัวสอดด้วยเอลสันไปแล้วฮาริสันมีลาปอร์ตเคลียร์ไม่ได้ครับเอลสันหวดก่อน
เสียดาย
นี่ครับจังหวะที่ลีดรออยู่ครับมงโต้กลับมาอีกทีหนึ่งอ้าวสกัดพลาดมาที่เอลสัน
โอ้ยเด็กน้อยหลายรอบแล้วมึงอะ
ฮาริสันยกขึ้นมาแล้วแบมฟอร์ดหลุดเข้าไปก็โหคว้าไว้ได้ครับเอลสัน น่ากลัวเหมือนกันครับจังหวะโต้ของลีด
ถ้าเอาชัวร์เหรอ
ไอเดียดีทีเดียวครับในการเล่นกันแค่2คน
ไปแล้ว
ขึ้นมาครับเอาเลส
เอาชัวร์เก็บบอลดีกว่ามั้ง
โฟเดน คืนกลับไปครับ บอลน่าจะโดนเอาเลสออกครับ นี่บิ๊กแซม
ก็ เรื่องของสถิติต่างๆบิ๊กแซมเพิ่งจะมาหลุดในการคุมทีมครั้งสุดท้ายใน
โอเค ต้องมีการเสียสละกันครับ
พรีเมียร์ลีกเมื่อ2ฤดูกาลเขาเข้าไปช่วยคุมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในช่วงปลายฤดูกาลแต่ก็ช่วยเวสต์บรอม หนีตกชั้นไม่สำเร็จนะครับ และการคุมลีดส์ครั้งนี้ก็เป็นการทำสถิติเพิ่มไปอีกครับในการที่เป็นกุนซือที่ คุมทีมในพรีเมียร์ลีกถึง9สโมสรที่แตกต่างกันนะครับ
เอาแล้วโต้ขึ้นมา
ถ้า
ฟอชอ
หลุดตีนนะมึง
เอลิงปล่อยออกครับบอลไปโดนซิตี้ออก ไปทุ่มครับ แมคเคนนี่จะมาทุ่ม
เมื่อไหร่จะได้นั่งขอบสนาม
โถใต้ขายได้20คันก็ไปได้แล้ว
แมคเคนนี่ทุ่มไกลครับดู
ไม่ได้เปลืองตังค์ลูกยังต้องเรียน
พลังแขนกันหน่อย
ตั้งแต่แก่ๆ
โอ้โห แรงเหมือนกันครับทุ่มเข้ามาเคลียร์ได้ครับลาปอต
แก่ แก่ไปดูใคร
มาครับเอลิง
ไม่รู้ดิ
ย้อนโต้ กลับไปใหม่ครับแมคเคนนี่บอมเข้าไปข้างในครับแล้วลูกนี้ได้โขกด้วยครับมาแบมฟอร์ดข้ามคานไป
ไปดูเดอะบอลเป็นโค้ชไง
10 นาทีแรกของลีดส์ก็เริ่มเห็นสัญญาณดีๆมาบ้างนะครับ มีจังหวะตอบโต้ได้ครั้งสองครั้งแล้วก็ในสุดคราวนี้หาโอกาสจบจนได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกนี้โหม่งเข้าประตูไปนี่ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนจับล้ำหน้าครับจังหวะถอยกลับมาช้ากว่าของแบมฟอร์ดนะครับ
ขึ้นมาครับอาเก้ กูดูกันครับริโก้ลูอิส
จบแล้ว
เดี๋ยวหลุดมืออีก
จ่ายข้ามออกมาครับให้มาเลส
จุติ 47 ต้องเรียงความเร็วให้แบบ
กูดูกันดีดเข้ามาโฟเดนกับถึกเหมือนกัน
เป๊ะๆเลย
เกือบเกือบ
นี่ครับซิตี้จะเล่นจังหวะฉาบฉวยแบบนี้ครับตอนนี้
คือ สายฟ้าอุเชียต้องเร็ว
หาช่องวิ่งอ้อมหลังลูกเอลิงนะครับ
ไม่เกิน506
เอลิงเองก็อ่านทางดักไว้อยู่แล้วแล้วแถมสุดท้ายนี่ล้ำหน้าด้วยครับออกตัวเร็วไปนิดนึงครับโฟเดน
แล้วก็เอสกีออสจะต้องเร็วมากกว่า 506มันเป็นอย่างนี้จริง ส่วนโซโลเนี่ยเน้นไอเทมแบบ เพิ่ม attack อย่างเดียวเลย
ครับ
เสียงโห่มาแล้วเพราะว่า
แล้วก็
โรบเลสออกบอลช้าด้วยครับตั้งแต่10นาที
เทรี่ต้องเร็วกว่า 570
เพิ่ง10 นาทีเอาซะแล้วครับโรบเลสจะเปิดยาวขึ้นไปครับ
เอาช่วย 571 อ่ะ สุดท้ายแฟรี่ติดไอเทมเพิ่ม HP
แบมฟอร์ดหมุนตั้งไม่มีใครครับ กูดูกันเอเดสันพยายามจะช่วยไล่
แต่จะต้องมีความเร็วถึง 5เกิน
คืนย้อนกลับไปครับไปที่เอเดสัน กูดูกันครับ
570
แก้มาได้ครับแล้วขึ้นมาเลยอาเก้กระชากขึ้นมาครับลุยมายาวๆอาเก้ไม่ใครแทงมาครับโฟเดนแตกอ้อมมาแล้วลูกนี้ก็หลีดดักไว้ได้ครับ